สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนนะครับ ก็รัฐบาลนะครับรัฐบาล ชุดนี้ก็ให้ไปแล้วนะครับอยู่ในชุมชนนะครับ ก็มาสรุปอีกทีหนึ่งนะครับ รัฐบาลนะครับก็จะมีรูดหนึ่ง ห้า เจ็ดสูตรนี้เข้ามาตั้งแต่เดือนเมษายนยังไม่รูดเลยนะครับ หรือรูดหนึ่ง สอง สาม สี่อันนี้เฉพาะชุดของ เฉพาะชุดสิบหกพฤศจิกายนนะครับส่วนรูดหนึ่งห้าเจ็ดนั่นนะ มาดีนะครับ อาจจะเจาะเป็นรูดหนึ่งห้าเจ็ด หรือหนึ่ง สอง สาม สี่ก็ได้นะครับ ตามสะดวกนะครับ ดูตัวเจาะต่อเลยนะครับตัวเจาะก็จะมีหนึ่ง ห้า หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง แปด หนึ่ง เก้า สอง ห้า สอง เจ็ด สอง แปด สอง เก้า สาม ห้า สาม เจ็ด สาม แปด สาม เก้า สี่ ห้า สี่ เจ็ด สี่ แปด สี่ เก้านะครับ ก็เน้นไปที่รูดรูดหนึ่งนะครับหรือตามชอบนะครับโอเค ดูล่างต่อนะครับล่างนะครับรูดหนึ่ง สาม ห้า เจ็ด เก้าก็คือรูดได้คี่นั่นแหละครับนะครับ มาหนึ่งปี ใกล้จะหนึ่งปีแล้วยังไม่หลุดสักงวดนะครับไม่หลุดเลยนะครับหนึ่ง สาม ห้า เจ็ด เก้าก็หมายความว่า อ่าสองตัวล่างนะครับต้องมีเลขคี่ติดมาหนึ่งตัวนะครับความหมายนะครับ ใครถนัดรูดก็หนึ่ง สาม ห้า เจ็ด เก้าก็เชิญเลยนะครับหรือจะตัดออก เจาะเป็นรูดก็คือสาม หนึ่ง เก้ารูดสามรูดหนึ่งรูดเก้าเน้นที่สามกับ หนึ่งนะครับ ถ้าตัวเดียวเลยก็เน้นที่สามนะครับแต่ก็ เลือกอีกสักตัวหนึ่งนะครับเป็นสาม หนึ่งนะครับ จริงๆสามตัวก็ไม่เยอะนะครับ ก็ดูเจาะเลยนะครับ สาม หนึ่ง สาม แปด สาม เก้า สาม เจ็ด หนึ่ง เจ็ด เก้า หนึ่ง เก้า เจ็ด แปด หนึ่ง แล้วก็ เน้นไปที่เก้า แปด สาม หนึ่ง สาม เก้า นะครับเน้นสามตัวนี้นะครับเก้า แปด สาม หนึ่ง สาม เก้า ก็ทุกคนโชคดีนะครับ